เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP เงื่อนไขพิเศษ แค่บอกมาจาก GaoGame รับส่วนลดทุกรายการ
เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับสำหรับระหว่างสองทีมนี้นะครับผม ฝั่งของ Evil นะครับผมจะได้แบนตัวก่อนเลือกที่จะแบนฮากาซังโงะนะครับผมแล้วก็ฝั่งคังเทิงศิลป์นะครับผมจะแบนตัวไหนต่อครับผม เลือกที่จะแบนฟูจิมะครับผม ตัดตัวทำคะแนนนะครับผมฝั่งของอ่า Evil เนี่ย ตัดตัวป้องกันครับผมแล้วก็เลือกสกุระงิร่างหัวเกียนมาเลยครับผมโอ้โห แล้วก็ฝั่งบันเทิงศิลป์จะเลือกตัวไหนมาครับผมสองตัวแรกครับอ่าเล็งมิยางิไว้ครับผม อีกตัวหนึ่งเป็นอุซุมิจุนครับ ฝั่ง EvilMortal นะครับผมเลือกอาคางิมาเป็นเซนเตอร์ครับผมแล้วอีกตัวจะเป็นตัวอะไรครับผมมาดูกันได้เลยครับผม เลือกเซนโดครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะครับผมเห็นแวบๆว่าจะเอาฮานากาตะมาแต่ยังเป็นอาคางิเหมือนเดิมครับผมฝั่งของบันเทิงศิลป์นะครับผมอีกตัวสุดท้ายเป็นฮิโยตะมาครับผมโอ้โห ดูกันต่อเราจะได้เห็นสเต็ปเทพๆของซากุรางิร่างหัวเกียร์ของเราหรือเปล่าในรายการนี้นะครับผมเดี๋ยวต้องไปดูกันได้เลยครับ อ่าฝั่งของครับผมอีวิลนะครับผมมีคิโยตะมิยางินะครับผมใช่ไหม ฝั่งของอีวิลมีซากุรางิร่างสองอาคางิแล้วก็เซนโดนะครับผมฝั่งของอ่าบันเทิงศิลป์ก็จะมีคิโยตะมิยางิและอุซุมิจุนนะครับผมโอ้โหสุดจริงๆตานี้ เราจะได้เห็นตัวใหม่อย่างซากุรางิแล้วนะครับกับรายการการแข่งขันของ TheHuntSHOP ของเรานะครับผม ไปดูกันได้เลยครับผมจัมบอลระหว่างอาคางิแล้วก็อุซุมิจุนครับผมคู่ปรับตลอดกาลครับผมจัมบอลไปแล้วครับผมเป็นอาคางิได้บอลแล้วก็ซากุรางิส่งให้เซนโดเซนโดส่งคืนให้อาคางิส่งคืนให้เซนโดอีกรอบนึงก็หลอกให้อาคางิอาคางิส่งให้ซากุรางิส่งให้เซนโดเซนโดหลอกแล้วเข้าไปสวยงามครับผมโอ้ ดูกันต่อครับผมหางานต่อดู อ่ะมีอย่างงี้ส่งให้ อื <laughs> กระโดดครับผมโอ้โหเสียบอลไปเฉยๆเลยครับผมแล้วก็เซนโด ไม่ปล่อยโอกาสนี้ให้พลาดครับผมแล้วก็หลอก fadeaway ไปเลยครับผม นำห่างไปแล้วสี่ต่อศูนย์นะครับผมมีอย่างงี้หลอกให้โอซุมิหลอกส่งให้ จังหวะแรกไปครับผมโดนบล็อกไปแต่ยังเก็บบอลได้มิยางิก็โดนอีกรอบครับผมอุซุมิจุนส่งให้ทำไงดังไปเลยสิครับสี่ต่อสองนะครับผมบันเทิงศิลป์ตามมาติดๆแล้วครับผม ดูโอ้โหจังหวะนี้ครับผมดังเข้าไปอย่างสวยงามนะครับผมซากุระงิล่างหัวเกณฑ์ของเรานะครับ ดูกันต่อ หลอกและอัพสวยงามอีกเช่นกันครับผมสี่ต่อหกครับผม อ่า ส่งครับผม แล้วก็ให้ซากุระงิล่างหัวเกียนโอ้โหติดครับผมส่งไปติดตูดครับผมอย่างงี้แหวกไปก่อนแล้วก็ส่งคืนให้ ให้คิโยตะคิโยตะโอ้โหขาหักแล้วก็ดังเข้าไปสวยงามอีกเช่นเคยครับผมตามมาแล้วหกต่อหกครับผมโอ้โหเกมมันหยดย้อยจริงๆครับผมเซนโดส่งให้ซากุระงิส่งให้โอ้โหโดนตัดบอลเฉยครับผมส่งให้อ่าคืนให้มิยางิอีกรอบนึงแล้วก็ส่งให้ อุ้ยมิยางิได้บอลอีกรอบนึงแล้วก็หลอกเฟดออกด้านนอกไม่ลงซากุระงิราชารีบาวส่งให้อาคางิแล้วก็เซนโดครับผมอาคางิได้บอลอีกรอบหลอกส่งให้โอ้โหซากุระงิจะดังแต่โดนบล็อกครับผมอาคางิส่งให้ซากุระงิอีกรอบนึงเซนโดได้บอลอีกรอบแล้วก็หลอกให้เฮ้ย ยังเก็บบอลได้อยู่ครับผมแล้วก็โดนบล็อกอีกแล้วคุณซากุระงิเก็บบอลได้อีกรอบนึงแล้วก็บด shot clock พอดีครับผมโอ้โห ดูกันต่อครับผม ไงไง หลอกครับผม โดนโอ้โหก็กวนรุนแรงแต่ก็ยังลงครับผมพลิกนำเลยครับผมบันเทิงศิลป์ของเรานะครับผม ดูกันต่อดูกันต่อ เรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยของจุนรีบาได้ส่งให้อ่ามีเงียวด้านนอกมีเงียนะครับหลอกส่งให้คิโยตะดังโดนบล็อกครับผม โดนบล็อกครับผม โดนบล็อกครับผมแล้วก็ส่งให้มิยางิมิยางิมิยางิหลอกชุดไม่ลงครับผมอากิรีบาวได้โดนตัดบอลอีกแล้วครับผมโอ้โหอุซุมิจุนส่งให้มิยางิมิยางิหลอกเฟดออกด้านนอกลงไหมไม่ลงอ่ะสกุริรีบาได้ส่งให้เซนโดด้านนอกเซนโดเซนโดส่งให้ เออมิยางิมิยางิตามเซนโดไปเซนโดหลอกให้อืออาคางิชุดระยะกลางคุกเลยครับผมโอ้โหอะไรจะ ใจเย็นปันนั้นครับผม มิยางิเปิด ulti แล้วครับผมแล้วก็ส่งให้คิโยตะเปิด ulti ซ้อนอีกทีนึงโอ้โหโดนสกุงิง้างมือไปแต่ไกลบล็อกเข้าไปอย่างสวยงามโอ้โหพูดเป็นทางขาดคำโดนมิยางิฉกไปเฉยเลยครับผมหลอกให้อือคิโยตะจะดังโดนบล็อกครับผมโอ้โหวิ่งมาเอาบอลได้แล้วก็เปิด ulti สวนไปแล้วครับผมอือเซนโดของเรานะครับผมโยซุมิจุนเปิด ulti สวนก็จับบอลไม่ได้ครับผม ดูกันต่อหลอก ส่ง ดูกันต่อ step ออกด้านนอกหมุนอีกหนึ่งครั้งโดนบล็อกครับผมอุ้ยได้บอลอีกแล้วครับผมส่งให้สกุริดังเฉยเลยครับผมโอ้โห พลิกกลับมานำอีกรอบครับผม เอาไงกันต่อมีอย่างงี้ เอาไงลิงลิงจะดังไหมส่งให้มีอย่างงี้เอาด้านนอกมีอย่างงี้หลอกชุดโอ้โหเรียบร้อยโล่งๆอย่างนี้นะครับผม เอาไงจะฉกไหม เฮ้ยหลอกดังอีกแล้วผมซากุระงิของเรานะครับผม สิบสี่สิบแล้วครับผม เอาไงหลอกเลยอัพสวยงามมีอย่างงี้ครับผมไม่ปล่อยให้ทำเกินหน้าเกินตาครับผมบันเทิงศิลป์ของเราอ่ะซากุระงิได้บอลส่งให้เซนโดเซนโดต้องรีบส่งครับผมมีอย่างงี้รออยู่สเต็ปมาด้านซ้ายแล้วก็ชูตเลยครับผมสวยงามเช่นเกินนะครับผมสวยงามอีกเช่นเดิมนะครับผม มีอย่างงี้หลอก หลอกให้ ลิงป่าของเรานะครับผมหลอกเลยอัพจังหวะสองเข้าไปตามแล้วสิบสี่ต่อสิบหกนะครับผม อ่าสกุลงี้อุ้ยเกือบโดน steal ครับผมแล้วก็ dunk เข้าไปครับผมสิบแปด สิบสี่ครับผมโอ้โห มีอย่างงี้หลอกให้คิโยตะโอ้โหบอลหลุดครับผม แล้วก็สกุลงี้ dunk อีกรอบแล้วครับผมโอ้โห ยี่สิบ สิบสี่แล้วครับผม ดูกันต่อมีอย่างงี้ อย่างงี้หลอก หลอกฮิโยตะฮิโยตะสเต็ปนอกสามแต้มโอ้โหต้อง rebound ทิ้งแล้วครับตอนนี้เป็น เซนโดได้บอลส่งให้เซนโดอีกรอบนึงเซนโดทำไงหลอกโอ้โหจะทำแต้มเองบ้างครับผมโดนตบไปครับผม โอซึมิจุนหลอกให้ฮิโยตะหลอกอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ dunk โอ้โหโดนเซนโดบล็อกไปครับผมโอ้โหต้องรีบส่งออกด้านนอกก่อนนะครับผมเดี๋ยวโดนฉกเดี๋ยวโดนฉกเดี๋ยวโดนฉกอือหือเซนโดเซนโดเซนโดเข้าเวลาแล้วผมเซนโดส่งให้ครั้งนี้อันนี้โดนฉกจนได้ครับผมโอ้โห เนี่ยโอ้โหแล้วก็ โดนบล็อกอีกรอบครับผม แล้วก็หลอก หมดเวลาครับผมเป็นฝั่งของอีวิลนะครับผมที่ชนะไปก่อนหนึ่งเกมนะครับผม
Kuroko Toy Shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน คิว อาร์ Code อีก แอดไลน์ซะ
อ่าเป็นฝั่งครับผมบันเทิงศิลป์จะได้แบนตัวก่อนครับผมอ่าจะแบนตัวไหนก่อนดูกันได้เลยครับผม เลือกที่จะแบนสกุลงีเลยครับผมโอ้โหตามเมื่อกี้ทำป่วนพอดูครับผมรีบแบนเลยครับผมฝั่งบันเทิงศิลป์เลือกที่จะแบนมิยางิก็เป็นตัวป่วนหนึ่งตัวป่วนเหมือนกันครับผมอ่าแล้วก็ฝั่งของบันเทิงศิลป์จะได้เลือกตัวก่อนครับผมจะเลือกตัวไหนมาก่อนครับผมดูกันได้เลยครับผมอ่ะ เลือกมากิมาก่อนเลยครับผมโอ้โหตัดเกมได้เลยครับผม อ่าโอซุมิจุนครับผมเลือกมาพร้อมกับฮาเซกาวะอะไรครับผมอีกสองตัวฝั่งบันเทิงศิลป์จะเลือกตัวไหนครับผมมาดูกันได้เลยครับผม อ่าเป็นฝั่งเซนโดครับผมแล้วก็ อ่ากอและของเรานะครับ อีกตัวหนึ่งของฝั่งนะฮะอีวิลนะครับจะเลือกตัวไหนเลือกจินมาเลยครับผมโอ้โห กะเอามาโอ้โหยิงวงนอกเลยหรือเปล่าครับ อ่ามาดูกันเกมที่สองกันต่อได้เลยครับผมจะเป็นฝั่งอีวิลที่เก็บชัยไปอีกหนึ่งนัดแล้วเข้ารอบเลยหรือเปล่าหรือจะเป็นฝั่งบันเทิงศิลป์ที่จะตามมาหนึ่งเกมหรือเปล่าครับผมอ่าต้องขอบคุณอีกเช่นเคยนะครับผมกับผู้ใหญ่ใจดีของเราอย่างเพจ The Hunt Shop นะครับผมที่จัดรายการนี้ให้เราได้แข่งกันอย่างสนุกสนานนะครับไม่มี The Hunt Shop ไม่มีรายการนี้นะจ๊ะพากันไปเติมเงินได้นะครับที่เพจ The Hunt Shop เติมได้ทุกเกมนะครับ มาดูการจับบอลครับระหว่างโอซุมิจุนกับกอแรนะครับผมกระโดดไปแล้วครับผมโอ้โหเป็นโอซุมิจุนที่ได้บอลส่งให้ฮาเซกาวะครับผมจุนหลอกดังไปเลยครับผมโอ้โหนำขึ้นไปก่อนครับผมโอ้โหสองต่อศูนย์แล้วครับผมฝั่งอีวิลนะครับผม มากิมากิ หลอกส่งให้เซนโดเซนโด double cut โอ้โหรอกันสามคนเลยครับผมโอ้โห อะไรจะเลือดเย็นปานนั้นครับผมจินส่งให้เซกาวะครับผมส่งให้โอซุมิจุนหลอกส่งให้เซกาวะกระโดดไปที่สามแต้มเลยหรือเปล่าครับผมไม่ลงครับผมก็แล่ rebound ได้ครับผม ออกข้างนอกเองเลยครับผมทำไงส่งให้มากิมากิหลอกให้กอและกอและหมุนหนึ่งครั้งส่งให้มากิอีกรอบหนึ่งส่งให้กอและอีกรอบหนึ่งส่งให้เซนโดเซนโดแล้วก็ fade โดนโอ้โห ฮาเซรออยู่แล้วครับผม แล้วก็โดนบล็อกอีกรอบหนึ่งกอแรกยังได้บอลบทชักคอกพอดีครับผม ดูกันต่อ step ไปด้านขวากระโดดชูตครับผมไม่ลงครับผมโอซุมิจุนยังได้บอลอยู่แล้วก็รับบอลแล้วชูตเลยครับผมไม่ลงครับผมยังได้บอลอยู่ส่งให้หลอก dunk ไปเลยครับผมยิงไม่ลงดีนะครับโอ้โห ดูกันต่อครับผมแหวกมาหนึ่งครั้ง รอส่งให้ก็และ dunk เข้าไปตามมาแล้วสองต่อสี่ครับผม อ่าจินจินส่งให้โอซุมิจุนหลอกให้จินโอ้โหหลุดมือไปครับผมเซกาวะยังได้บอลอยู่ส่งให้จินจินชุดเลยครับผมไม่รีรอแล้วผมไม่ลงครับผมจุนยัง rebound ได้แล้วก็หลอกให้ฮาเซกาวะแล้วก็ชูดเลยครับผมเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยจุนยัง rebound ได้แล้วก็หลอกให้ฮาเซกาวะชูดเลยครับผมโล่งๆเรียบร้อยครับผมโอ้โห หกต่อสองแล้วครับผม มากิ ส่งให้กอและกอและหลอกหนึ่งครั้งส่งให้มากิแล้วก็เปิด ulti เลยครับผมเรียบร้อยไม่มีใครโดนตัวแต่ก็ยังลงครับผม อาเซกาวะส่งให้จินจิน step มาด้านนี้โล่งๆครับผมเรียบร้อยสิครับอย่างนี้ครับผมโอ้ยห่างแล้วเก้าต่อสี่ครับผม อย่าปล่อยให้จินโล่งครับ ก่อนแรกส่งให้เซนโดเซนโดแหวกหนึ่งครั้งแล้วก็ double cut ครับผมเรียบร้อยตามไม่ทันครับผมฮาเซกาวะนะครับ มากิครับผมตามจินไปแล้วโอ้โหสวนทางเลยครับผมจังหวะนี้สวยจริงๆครับผมนำไปแล้วสิบสองต่อหกครับผม ปิดจินไม่อยู่แล้วครับผมมากิครับ แล้วก็หลอกเข้าข้างในอีกรอบเซนโดโอ้โหติดครับผมแล้วมากิยังเก็บบอลได้อยู่ครับผมแล้วก็ชูดเลยครับโดนจินบล็อกไปเฉยครับผมอืมแล้วจิน step มาด้านนี้แล้วก็ชูดโดนเซนโดบล็อกครับผมแล้วก็เซนโดเก็บบอลไปที่มากิแล้วก็มากิส่งคืนให้เซนโดเซนโดทำไงครับผมเซนโดแหวกแหวกแล้วก็ fade away ครับผมโอ้โหเรียบร้อยโล่งๆอย่างนี้ตามมาแล้วแปดต่อสิบสองนะครับผมโอ้โห เกมจะพลิกหรือเปล่าครับผม ส่งให้โอซึมิหลอกหนึ่งครั้งหลอกให้ฮาเซกาวะครับผมส่งให้จินเรียบร้อยไหมไม่ลงอืมก็และได้บอลแล้วผมส่งให้มากิครับผมเป็นโอกาสที่จะตีตื้นแล้วครับผมมากิส่งให้เซนโดเซนโดทำไงเซนโดส่งให้ก็และก็และหลอกหนึ่งครั้งส่งให้มากิมากิทำไงครับผมมากิชูแล้วเปิด ulti แล้วก็ซ้อนด้วยจินโอ้โหสุดจริงๆจังหวะนี้ โอ้โห จินรับบอลชุดเลยครับผมให้มันรู้แล้วรู้รอดไปครับผมไม่ลงก็และ rebound ได้ส่งให้มากิด้านนอกเซนโดได้บอลครับผมแล้วก็ทำไงต่อ fade เอาด้านนอกโดนบล็อกอีกแล้วครับผมฮาเซกาวะครับผมจะบล็อกอะไรปานนั้นครับผมฮาเซกาวะส่งให้มากิรับบอลชุดเลยครับผมไม่ลงอยู่ดีครับผมแล้วก็ rebound เองคว้าบอลไปติดตูดแล้วก็เก็บบอลเองเลยครับผมฮาเซกาวะส่งให้จินจินทำไม step มาด้านนี้เรียบร้อยสิครับผมโอ้โหโดนรบกวนเล็กน้อยแต่ไม่ลงครับผมยังไวอยู่นะเซนโดได้บอลแหวกหนึ่งครั้ง หลอกให้กอและกอและส่งให้ทำไงมากิส่งให้กอและอีกรอบหนึ่งส่งให้เซนโดเซนโดเปิด ulti ไปแล้วครับผมเพื่อที่จะตีตื้นครับผมเป็นสิบต่อสิบสองครับผมต้องกดดันเข้าเลยครับผมยอมที่จะเสีย ulti ไปเลยครับผมเอาไงฮาเซกาวะส่งเล่นกันสองคนจินจินเปิด ulti ที่จุด mark ไว้เลยครับผมต้องลงแล้วละครับผม สิบห้าสิบครับผมต้องยอมเสีย ulti เช่นกันครับผมเพื่อที่จะให้ห่างมากยิ่งขึ้นนะครับผมกดดันฝั่งเขานะครับผมเซนโด ติดครับผม ชุดโล่งๆไม่ลงครับผมลงอยู่ครับโอ้ ติดรบกวนจากจินเล็กน้อยแต่ก็ยังเด้งลงอยู่ครับ จินเอาไง จินเจ้าอีกไหม ส่งกันสองคน โดนตัดจนได้ครับผมโอ้โห มากิมากิทำไงแล้วก็เปิด ulti อีก เรียบร้อยไหมเรียบร้อยสิครับผมโอ้โหสิบสี่สิบห้าแล้วครับผม โอ้ยหลังจากที่ห่างเยอะปานนั้นครับผมแต่ก็กลับมาได้ผมแล้วก็รับบอลชุดโล่งๆเลยครับผมโอ้โห อยู่ตรงจุด mark พอดีนะครับผมยิ่งทำให้แม่นขึ้นมาอีกนะครับ มากิส่งให้เซนโดเซนโดแหวกหนึ่งครั้งแล้วก็โอ้โหจะแหวกอีกครั้งแต่ก็โดนบล็อกครับผมฮาเซกาวะเก็บบอลได้ทำไงส่งให้ฮาเซกาวะฮาเซกาวะส่งให้ โอ้โหสวยจริงๆลูกนี้ครับผมวิ่ง ส่งแบบวิ่งตัดเข้าข้างในเลยครับจุนนะแล้วก็ดังเข้าไปครับผม เซนโดมากิกิรอให้ ส่งให้มากิอีกรอบนึง เอาไงเอาไง แล้วก็โดนบล็อกอีกรอบ จินจินครับผมส่งให้ ดังเข้าไปอีกรอบโอ้โหห่างไปเลยครับผม แล้วก็ชูดไปโดนอันติ เรียบร้อยครับผมเป็นฝั่งอีวิวนะครับผมที่เก็บชัยไปอีกหนึ่งนัดครับผมผ่านเข้ารอบไปนะครับ